CRF 300L รถใหม่มือหนึ่งพร้อมแต่งไมล์0กิโลเครื่องเดิมจากศูนย์ คันนี้ตัวรถจะเป็นสีเทานะคะ แต่งด้วยสติกเกอร์น้ำเงินทอง ของแต่งเน้นดำน้ำเงินทั้งคันเลย เป็นรถวิบากสายลุย adventure 4 จังหวะ ขนาดเครื่องยนต์ 300 ซีซี ของแต่งจัดเต็มกว่า 20 รายการ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์รอบคัน แฮนด์ มือเบรกมือคลัตช์ ชุดท่อ และรายการอื่นๆอีกเพียบ ของเดิมที่ติดมากับรถทางร้านคืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นเลยนะคะ จุดเด่นสำหรับรุ่นนี้คือ น้ำหนักเบาและ balance ดีทำให้ขับขี่ได้ง่ายและคล่องตัว มีระบบ ABS ที่สามารถเปิดปิดได้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในสภาพเส้นทางที่หลากหลาย มีประกันศูนย์ warranty ให้ 3 ปี ประกันเครื่องยนต์ร้าน 1 เดือนสำหรับ CRF 300L มือหนึ่งพร้อมแต่งทางร้านเปิดขายในราคา 185,900 บาท ดาวน์เริ่มต้น 45,600 บาท สายฝุ่นสายลุยห้ามพลาด สนใจติดต่อแอดมินได้เลยที่ 168 bike บางบอนนะคะ